โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาตอนที่ 1
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาตอนที่ 1 กันค่ะ แต่วันนี้ครูรู้สึกว่านักเรียนทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะ แสดงว่าวันหยุดยาวที่ผ่านมา เด็กๆไปเที่ยวกันมาใช่ไหมจ๊ะ ไหนใครไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง เล่าให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ผมไปเที่ยวที่จังหวัดเลยกับญาติๆมาครับครู ขับรถกันไป2 คัน พ่อผมขับรถยนต์ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 15 นาทีน้าผมขับรถใช้เวลา 5 ชั่วโมง 35 นาทีครับ ผมนั่งไปกับพ่อก็จริง แต่กว่าจะถึงจังหวัดเลย ผมหลับไปหลายรอบเลยครับครู
จากสิ่งที่ท็อปเล่าให้พวกเราฟัง เราสามารถนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ พ่อขับรถยนต์ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 15 นาที น้าขับรถใช้เวลา 5 ชั่วโมง 35 นาที น้าขับรถใช้เวลามากกว่าพ่อเท่าไหร่ เมย์ช่วยครูแก้ปัญหาโจทย์หน่อยสิจ๊ะ พ่อขับรถยนต์ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 15 นาทีน้าขับรถใช้เวลา 5 ชั่วโมง 35 นาที น้าขับรถใช้เวลามากกว่าพ่อเท่าไหร่ จากรูปบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ นำระยะเวลาที่น้าขับรถถึงจังหวัดเลย คือ 5 ชั่วโมง 35 นาทีเป็นตัวตั้ง นำระยะเวลาที่พ่อขับรถถึงจังหวัดเลย คือ 4 ชั่วโมง 15 นาทีเป็นตัวลบ หาเวลาเดินทาง โดยนำเวลาในหน่วยเดียวกันมาลบกันเริ่มจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ หาผลลบในหน่วยนาที คือ 35 ลบด้วย 15 ได้ 20 นาที หาผลลบในหน่วยชั่วโมง คือ 5 ลบด้วย 4 ได้ 1 ชั่วโมง จะได้ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ คำตอบคือน้าขับรถใช้เวลามากกว่าพ่อ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะนำคำตอบน้าขับรถใช้เวลามากกว่าพ่อ 1 ชั่วโมง 20 นาที มาตรวจคำตอบกันค่ะเพื่อนๆ โดยนำระยะเวลาที่น้าใช้เวลาขับรถมากกว่าพ่อ รวมกับระยะเวลาที่พ่อใช้เวลาขับรถ นั่นก็คือ 1 ชั่วโมง 20 นาที บวกด้วย 4 ชั่วโมง 15 นาที หาผลบวกในหน่วยนาที คือ 20 บวกได้ 15 ได้ 35 นาที หาผลบวกในหน่วยชั่วโมง คือ 1 บวกด้วย 4 ได้ 5 ชั่วโมง จะได้ 5 ชั่วโมง 35 นาที ตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนด ดังนั้น ขับรถใช้เวลามากกว่าพ่อ 1 ชั่วโมง 20 นาที เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณท็อปที่เล่าประสบการณ์ไปเที่ยวให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะ ส่วนเมย์เก่งมากเลยจ้ะที่สามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ มีใครไปเที่ยวที่ไหนมาอีกหรือเปล่าคะ หนูค่ะ หนูค่ะ จอยไปเที่ยวที่ไหนมาจ๊ะ หนูไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีมาค่ะครู เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ ขอบคุณมากจ้ะจอย จากที่จอยเล่ามา เราสามารถนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้ค่ะ คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 ใช้ระยะเวลาในการสร้างเขื่อนกี่ปี วิน ช่วยครูแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้หน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 ใช้ระยะเวลาในการสร้างเขื่อนกี่ปี สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 สิ่งที่โจทย์ถามคือใช้ระยะเวลาในการสร้างเขื่อนกี่ปี จากข้อมูลที่มีสามารถนำมาวาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ จากบาร์โมเดล เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 เราสามารถแก้โจทย์นี้ได้โดยนำปีที่สร้างเสร็จลบด้วยปีที่เริ่มสร้าง นั่นก็คือ 2542 ลบด้วย 2537 ได้ 5 คำตอบคือใช้ระยะเวลาในการสร้างเขื่อน 5 ปีครับ นำคำตอบใช้ระยะเวลาในการสร้างเขื่อน 5 ปีมาตรวจคำตอบโดยนำปีที่เริ่มสร้างเขื่อนบวกด้วยระยะเวลาที่ใช้สร้างเขื่อนจะได้ 2,537 บวก 5 เท่ากับ 2,542 ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นระยะเวลาในการสร้างเขื่อน 5 ปีเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โจทย์ปัญหาเรื่องเวลาไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ กลับมาคุยต่อในเรื่องวันหยุดที่ผ่านมากันค่ะ มีใครไปเที่ยวที่ไหนมาอีกบ้างคะ หนูค่ะ เมย์ไปเที่ยวไหนมาจ๊ะ หนูไม่ได้ไปไหนค่ะ แต่หนูไปช่วยคุณแม่ทำดอกไม้จากใบยางพารามาค่ะ 8 ชั่วโมงทำดอกไม้ได้ 16 ดอกค่ะ แหม เป็นงานที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากสิ่งที่เมย์พูดมานะคะ เด็กๆ เราสามารถนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้คือ เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้ประดิษฐ์ 8 ชั่วโมง ทำดอกไม้ได้ 16 ดอก เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนานเท่าใด เอ้าท็อป ช่วยแก้ปัญหาข้อนี้หน่อยสิจ๊ะ
สบายมากครับคุณครู เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้ประดิษฐ์ 8 ชั่วโมง ทำดอกไม้ได้ 16 ดอก เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนานเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้ประดิษฐ์ 8 ชั่วโมง ทำดอกไม้ได้ 16 ดอก สิ่งที่โจทย์ถามคือ เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนานเท่าใด ซึ่งสามารถเขียนเป็น bar model ได้ดังนี้ครับ จาก bar model เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้ประดิษฐ์ 8 ชั่วโมง ซึ่ง 1 ชั่วโมงมีค่าเท่ากับ 60 นาที ดังนั้น 8 ชั่วโมง เท่ากับ 480 นาที ทำดอกไม้ได้ 16 ดอก หาคำตอบได้โดยนำระยะเวลาที่ทำดอกไปหารด้วยจำนวนดอกไม้ที่ทำได้ จะได้เท่ากับ 30 นาที คำตอบคือ เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนาน 30 นาทีครับ นำคำตอบ เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนาน 30 นาที มาตรวจคำตอบโดยนำเวลาที่ใช้ทำดอกไม้แต่ละดอกนาน 30 นาที มาคูณกับจำนวนดอกไม้ที่ทำได้จะได้ 16 คูณ 30 เท่ากับ 480 นาที 60 นาที เท่ากับ 1 ชั่วโมง ดังนั้น 480 นาที เท่ากับ 8 ชั่วโมง ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น เมย์ใช้เวลาทำดอกไม้แต่ละดอกนาน 30 นาที จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เด็กๆทุกคนเก่งมากจ้ะก่อนจะหมดเวลาครูจะสรุปวิธีแก้โจทย์ปัญหาอีกทีนะจ๊ะการแก้โจทย์ปัญหามี4ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ 2. ขั้นวางแผนการแก้ปัญหาซึ่งมีอยู่หลายวิธีแต่ในที่นี้เราจะใช้การวาดรูปบาร์โมเดลโดยการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องของเวลานี้ทำได้โดยการกระจายหน่วยเวลาจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยและการทอนหน่วยเวลาจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ 3. ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำและ 4. ขั้นตรวจคำตอบ เด็กๆ คะ หมดเวลาในคาบนี้แล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้กลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ